สวัสดีนะครับ วันนี้เอาด้ามจับช่วยยิงนะครับของแท็บเล็ตหรือว่า iPad มาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า FireShot AK นะครับ ตัวนี้ทำออกแบบมาเพื่อ iPad หรือว่าแท็บเล็ตโดยตรงเลยนะครับ จะไม่สามารถใส่มือถือหรือว่า iPhone ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ มันจะอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วตัวล็อกมันเนี่ยด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นสำหรับแท็บเล็ตที่มีขนาดใหญ่นะครับ หรือพวก iPad นะครับด้านข้าง เนี่ยครับพออันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น iPad Air 3 นะครับ หน้าจอ 10 นิ้วนิดๆนะครับ เนี่ยมันก็จะวางประกบคู่แบบนี้เลยนะครับ ตัววัสดุเนี่ยทำมาจากพลาสติกนะครับ ส่วนตัวกดเนี่ยเป็นเหล็กเลยนะครับ ผมอย่างดีเลยเนี่ยเงาแวบเลยนะครับ นี่ก็คือกดอันนี้ก็จะเป็น ตัวปุ่มล่างนะครับ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มบน ตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าเป็นเกลียวล็อกนะครับ เพื่อ เวลาเราใส่แท็บเล็ตเราหรือ iPad เราไปเนี่ยแล้วก็คือคลายให้มันกว้างขึ้น แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็กดล็อกให้มันแน่นขึ้นเหมือนเดิมได้นะครับ วิธีใช้ง่ายๆนะครับ ก็คืออันเนี้ยกดหมุนดันขึ้นเนี่ยมันจะ ตรงนี้มันจะหุบเข้าไปเพื่อให้เราใส่ iPad เข้าไปนะครับพอเรากดหมุนลงเนี่ยสังเกตนะครับ มันก็จะ มันจะใหญ่ตรงเนี้ยมันจะใหญ่ขึ้น คือบีบหน้าจอให้มันแน่นขึ้นว่างั้นเถอะนะครับ อันนี้ผมมาลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้กดได้4ปุ่มนะครับสองข้างข้างละ2ปุ่มนะครับ ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ว่าเราจะตั้งปุ่มแบบไหน อันนี้ของผมตั้งเป็น ตะขบกับเอี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นยิงกับเอี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ของผมติดฟิล์มกระจกด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าฟิล์มกระจกจะใช้ได้ทุกรุ่นหรือเปล่านะครับผมแต่ที่ลองมาเนี่ยโอเคเลยนะครับ พอเราติดเข้าไปให้มันตรงตำแหน่งนะครับ เนี่ยด้ามจับมันอยู่ตำแหน่งมือแบบเนี้ย มันก็คือจะช่วยประคองให้มันแน่นขึ้นนะครับ แต่ผมใส่ด้านขวาก่อน พอเราประกบเข้าไปแล้วนะครับ เราจะล็อกก็ได้หรือไม่ล็อกก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันแน่นแล้วไม่ต้องล็อกก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะล็อกให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ด้านหลังก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ตามถนัดเลยนะครับ ว่าจะล็อกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เพื่อความลื่นนะครับ ผมจะใส่ถุงนิ้ว V2 ด้วยนะครับผม กดติดทุกปุ่มเลยนะครับ ติดปุ๊บกดปุ๊บมาปั๊บ คือที่ชอบตัวด้ามจับของ iPad ตัวนี้นะครับ FireShot AK เนี่ย ตรงที่ว่าเวลาเรา หนีบใช่ไหมครับ แล้วเราสามารถปรับความสูงต่ำของตัวด้ามได้นะครับ เนี่ยพอตรงเนี้ยมันเป็นแง่ง เกินออกมานะครับทำให้เหมือนแบบเนี่ย นิ้วก้อยเนี่ยเรามาเกี่ยวตรงนี้ได้นะครับ ผมนิ้วก้อยของทั้งสองมือเราเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะแบบมีพอมันมีแง่งเนี่ยมันจับถนัดมากขึ้นนะครับ อาจจะแล้วแต่คนด้วยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่ามันถนัดมากขึ้นนะครับ ตัววัสดุเนี่ยก็โอเคนะครับ เป็นเหล็กด้วยผสมพลาสติกนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ ให้ดูนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมตัว FireShot AK เนี่ยจะมีโปรโมชั่นแถมถุงนิ้วรุ่น V2 ให้ด้วยนะครับผมก็คือใช้แค่นี้เล่นได้เลยสบายๆนะครับตัว FireShot AK บวกถุงนิ้วนะครับผมราคาไม่แพงนะครับเป็นจอยเล่นเกมราคาประหยัดคุ้มค่านะครับแถมมีกดได้ทั้ง4ปุ่มวัสดุก็ดีนะครับสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับผมทางแชททางไลน์ที่โชว์นี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ